สวัสดีค่ะ วันนี้เฟื่องฟ้าพามาชมดอกไม้นะคะ นี่ดอกไม้ ปลูกไว้แบบประดับนะคะ เพิ่มความสวยงามความสดใสค่ะ ดอกบานชื่นนะคะ มีหลากหลายสีเลยค่ะ เป็นไม้ประดับที่ปลูกไว้ที่สวนหย่อมหรือว่าปลูกไว้ริมรั้วนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามสดชื่นให้กับสถานที่ตรงนั้นนะคะ นี่ก็ปลูกไว้ที่มุมนั่งเล่นนะคะ นั่งชมวิว เป็นสวนหย่อมจัดมุมตกแต่งนะคะ ไว้นั่งเล่นหรือว่าไว้ถ่ายรูปนะคะ เวลาเรามานั่งพักผ่อนก็มองต้นไม้สบายตาสบายใจนะคะ ดอกสีแดงนะคะ กลีบซ้อนกันสวยงามมากค่ะ สีส้มก็สวย ปลูกดอกไม้หลากหลายสีนะคะ สลับกันเพิ่มความสวยงามนะคะ ดอกดาวกระจายสีเหลือง ดอกบานชื่นนะคะ นี่ก็มีทั้งสีส้ม สีชมพู แล้วก็สีบานเย็นนะคะ ผสมผสาน มองมาแล้วก็สวยงามมากค่ะ คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศดอกไม้สวยๆมาฝากค่ะ เผื่อมีพื้นที่เราก็สามารถปลูกไว้ที่ริมรั้วของเราได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ